สวัสดีค่ะ พบกับการดูดวงในรูปแบบของเขย่าฝันทำนายเลข ในสไตล์บายไอชิงนะคะ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
เขย่าฝัน เดือนนี้ฝันอะไรกันบ้าง มาฟังทำนายฝัน พร้อมแล้วเขย่ากันเลยค่ะ
ขอเขย่าคำทำนายสักครู่นะคะ คำทำนายประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือ คนตาย ถ้าฝันเห็นคนตายหรือศพส่งกลิ่นเหม็น ทำนายว่าจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค หรือโชคลาภทางการค้าขายและหน้าที่การงาน ฝันว่าคนตายนั้นมีน้ำเหลืองและหนอนไต่ยั้วเยี้ย ฝันนั้นจะทำให้โชคลาภสูงขึ้น เลขส่งเสริมบุญ หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ สี่สี่ สี่ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์สี่ สี่ศูนย์เก้า